ถามว่า
วันนี้นะคะ มาถ่ายไร่พริกของพี่จำเนียนนะ พี่จำเนียน เอ่อพริกนี่ปลูกได้กี่เดือนแล้วคะ
ประมาณสองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่งแล้ว เก็บไปกี่รอบแล้วพี่
เก็บไปรอบ
เก็บไปรอบหนึ่ง เก็บรอบแรกได้กี่โลพี่ทั้งหมดเลย
สี่ร้อยกว่าโล
แล้วใช้โฟร์ทีไปกี่เที่ยวแล้ว
สองครั้ง
สองครั้งเดือนละครั้งเลยมั้งเนี่ย
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง นี่ขนาดเดือนละครั้งนะคะ ดูเม็ดนะคะ เนี่ย เต็มเลยค่ะ มีแต่เม็ดทั้งนั้นเลย มีแต่เม็ดทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกครั้งพี่จำเนียนทุกครั้งอะที่ทำได้แบบนี้ไหม
ก็มัน
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงแบบนี้เนาะ
ครับ
ตรงนี้ดูแล้วปัญหาเรื่องเชื้อราของพี่ไม่ค่อยมี
ต้นต้นมันสมบูรณ์กว่าอะไรกว่า
ใช่ไหม ใบใหญ่กว่าไหมพี่ ดูแล้วใบใบใหญ่กว่าแล้วเขียวเนาะ มันจะใบใหญ่ค่ะใช้โฟร์ทีของเราใบมันจะใหญ่แล้วก็ ใบมันจะหนาผิดปกติ ผิดปกติ โอ้โห นี่ทั้งหมดกี่งานนะพี่ทำ หกงานนะคะ ถึงโน่นเลยเนาะพี่เนาะ พี่จำเนียนนี่ทำทั้งเอ่อ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองแล้วก็พริก พริกคอสนะคะพริกคอสแล้วก็นาด้วย นาด้วย ใช้โฟร์ทีไปแค่สองครั้งเลยพี่ พอใจไหมพี่พอใจไหม
โอ้โหพอใจเลยดก
ดกดีเนาะ
แล้วแล้วแล้วทีนี้ต้องนั่นแบบว่าเออ แนะนำ
พี่ลองแนะนำที่ว่าเกษตรกรน่ะ พี่ลอง